โครงสร้างพื้นฐานที่ดีจะเปลี่ยนชีวิตชุมชนได้จริงหรอ มาดูเรื่องราวการพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟในหมู่บ้านเล็กๆ ของมณฑลยูนาน ที่กลายเป็นศูนย์กลางกาแฟระดับพรีเมียม เพียงเพราะถนนเส้นเดียว หมู่บ้านซินจ้ายเมืองเป่าซาน มณฑลยูนาน อดีตเคยเงียบสงบ มีถนนลูกรังและการคมนาคมที่ยากลำบาก ชาวบ้านต้องขายเมล็ดกาแฟหยาบในราคาต่ำให้กับแบรนด์ต่างชาติ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อปี สองพันสิบสอง เมื่อรัฐบาลเริ่มพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถนนเส้นใหม่และโครงข่ายอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างสิ้นเชิง วันนี้ซินจ้ายไม่เพียงแต่ส่งออกกาแฟไปทั่วประเทศและต่างประเทศ แต่ยังกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวผู้รักกาแฟ นักธุรกิจจากเมืองใหญ่เข้ามารับซื้อเมล็ดกาแฟในราคาสูงถึง หกสิบ หยวนต่อกิโลกรัม หรือราว สองร้อยแปดสิบ บาท เพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่า หนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเล่าว่า โครงสร้างพื้นฐานที่ดี ช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้เทคนิคการทำกาแฟ ตั้งแต่การล้าง การตากแดด ไปจนถึงการแปรรูป นอกจากนี้โลกออนไลน์ยังเปิดโอกาสใหม่ๆ ทั้งการขายผ่าน WeChat และการพบปะนักธุรกิจที่เข้ามาช่วยส่งเสริมแนวคิดและความรู้ใหม่ๆ ผู้ใหญ่บ้านซินจายย้ำว่า การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านนี้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางกาแฟระดับพรีเมียม นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศต่างหลั่งไหลเข้ามา เพื่อสัมผัสกลิ่นอายของกาแฟสดจากไร่และวิถีชีวิตของชุมชน จากถนนเส้นเล็กๆในหมู่บ้านชุมชน สู่เส้นทางการค้าโลก โครงสร้างพื้นฐานมีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั้งชุมชน